ทางการปักกิ่งยังคงพัฒนาบริการชำระเงินสำหรับนักท่องเที่ยวต่างชาติอย่างต่อเนื่อง โดยนักท่องเที่ยวต่างชาติสามารถใช้บัตร VISA Mastercard และบัตรของธนาคารต่างประเทศ จ่ายค่าโดยสารรถไฟใต้ดิน เพียงแค่แตะบัตร ระบบก็จะคำนวณและเรียกเก็บค่าโดยสารโดยอัตโนมัติ ปัจจุบันเครือข่ายการขนส่งทางรางของปักกิ่ง ทั้งรถไฟใต้ดิน ยี่สิบเจ็ด สาย รถไฟชานเมือง หนึ่ง สาย รองรับบริการ tap-and-go ทั้งหมด นอกจากนี้นักท่องเที่ยวต่างชาติยังสามารถซื้อและใช้บัตรผ่านแอปมือถือ ทั้ง WeChat Pay Ali Pay นักท่องเที่ยวบอกว่ามันทำให้การเดิน
I don't have to
ทางสะดวกมาก
uh, to download any application, any application.
เพียงแค่ใช้บัตรใบเดียว นอกจากนี้ยังมีบัตรเติมเงินที่เรียกว่าปักกิ่งพาส เพื่อให้ผู้โดยสารต่างชาติสามารถโดยสารรถประจำทางกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย สาย รถไฟ ยี่สิบแปด สาย และแท็กซี่มากกว่า สองหมื่น คัน จีนยกระดับบริการชำระเงินทั่วประเทศ เพื่อให้นักท่องเที่ยวต่างชาติได้รับประสบการณ์ในบริการต่างๆที่สะดวกยิ่งขึ้น